วันนี้ครับเราจะมาแชร์เทคนิคการใช้ LINE Official Account สำหรับธุรกิจและร้านค้าต่างๆ ให้ดูแลลูกค้าสะดวกขั้นสุดตามสไตล์ร้านค้าของคุณ ด้วยเครื่องมือลับอย่าง LINE Front End Framework หรือ LIFF นั่นเองครับ LIFF คืออะไร วันนี้ผมจะขออธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันง่ายๆ LIFF ก็คือเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานบน
Okay.
LINE Official Account โดยเฉพาะ ความสามารถพิเศษของ LIFF ที่ทำได้มากกว่าเว็บไซต์ธรรมดา ก็ตัวอย่างเช่น แบบที่ หนึ่ง สมัครสมาชิกหรือล็อกอินผ่าน LINE Account โดยที่คุณไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลให้มันลำบากเลย ยกตัวอย่างธุรกิจโรงแรมนะครับ สมมุติลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะจองห้องพักกับโรงแรม เราก็ต้องให้ลูกค้าเนี่ยล็อกอินเข้ามาสู่ระบบก่อน ซึ่งในกรณีที่เป็นเว็บไซต์ปกตินะครับ ลูกค้าเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมานั่งกรอกอีเมล กรอกข้อมูลส่วนตัว โหบอกเลยครับว่ายุ่งยาก แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่เป็น LIFF นะครับ ลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งกรอกข้อมูลรายละเอียดให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่ใช้บัญชีไลน์ส่วนตัวคุณก็สามารถล็อกอินเข้าระบบได้เลย ความพิเศษแบบที่ สอง ก็คือการที่ LIFF จะช่วยทำให้คุณสามารถรู้จักลูกค้าได้ดีมากขึ้น เพราะทุกครั้งที่ลูกค้าเปิด LIFF ขึ้นมา ร้านค้าจะสามารถรู้ข้อมูลลูกค้าได้ทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อของ LINE Status รูปโปรไฟล์ หรือ ยู ไอ ดี ยกตัวอย่างเช่นระบบ e-commerce หากลูกค้าเข้ามาดูสินค้า ในกรณีที่เป็นเว็บไซต์ปกติ เราก็จะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าใครเข้ามาดูเว็บไซต์หรือเข้าไปดูหน้าไหน แต่ถ้าในกรณีที่คุณใช้ LIFF นะครับคุณจะสามารถรู้ได้เลยว่าลูกค้าของคุณคือใคร แล้วคุณสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปทำการตลาดเพื่อสร้างยอดขายในอนาคตต่อได้ครับ ความพิเศษแบบที่ สาม ร้านค้าสามารถส่งข้อความไปหาลูกค้าได้ฟรี ในระหว่างที่ลูกค้ากำลังเปิด LIFF อยู่ ยกตัวอย่างเช่นระบบ e-commerce ครับเมื่อลูกค้าเนี่ยมีการเข้าไปที่เว็บไซต์ LIFF เพื่อซื้อสินค้าแล้วเมื่อลูกค้าเช็คเอาท์เนี่ยเราสามารถให้ระบบเนี่ยส่งข้อความไปหาลูกค้าได้ทันที เมื่อลูกค้าปิด LIFF ลูกค้าจะสามารถเห็นได้เลยว่าในการช้อปปิ้งครั้งนี้เนี่ยลูกค้าซื้ออะไรไปบ้าง ราคาเท่าไหร่ เป็นการ confirm ความมั่นใจกับลูกค้าครับ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างการใช้ LINE Official Account ในการดูแลลูกค้าให้สะดวกขั้นสุดด้วย LIFF เพื่อทำให้ลูกค้าเกิดความประทับใจ และเพิ่มโอกาสในการปิดการขาย หากคุณสนใจสร้าง LIFF สำหรับธุรกิจของคุณ สามารถติดต่อผมได้ที่ LINE at sparkfactor แล้วอย่าลืมติดตามข้อมูลดีๆแบบนี้ได้ที่ LINE for Business